<coughs> มา วันนี้ว่างครับ เพิ่งเคลียร์รถลูกค้าออกเมื่อวาน วันนี้ว่างครับ จะพามาดู อะไร มาดูรถเกี่ยวครับวันนี้ เป็น DC 70 ครับ 3 คัน ขยายปาก วันนี้อยู่ที่อู่ช่างลินครับ ไม่ห่างจากบ้านมาก ไม่ใช่ว่า งานเยอะเลยนะ รอของครับ <laughs> ของมาช้าครับ ของมาช้าครับ งานมันเลยกอง <laughs> อันนี้เป็นปาก DC 70 ครับ ขยายเป็น 95 ขยายจาก 2 เมตรเป็น 2 เมตร 40 ครับ อันนี้คือเพลาที่ไปต่อมานะ อันนี้ขนาดงานโรงกลึงนะเนี่ย จะว่าไปมันก็ ไม่ได้ตรงนะ เนี่ยงานโรงกลึงต่อมันมา มันก็ไม่ได้ตรงนะ ขนาดใช้โรงกลึงนะ คันนี้ลูกปืนแตกครับ เสียงดังหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ตรงนะ ขยับออก 15 เซน หรือเปล่า น่าจะ 15 เซนนะ ฝั่งนี้ 15 ขวา 15 <coughs> ซ้าย เท่าไหร่ ซ้าย 25 เกือบประมาณนี้แหละ คันนี้ก็ เป็นของคันนี้ครับ เป็น 70 พลัส รถปีที่แล้วครับ รถใช้ฤดูกาลเดียวแค่100 กว่าชั่วโมงครับ รถเขาใช้งานน้อยมาก น่าจะเป็นคนแก่ขับอะคนอายุมากแล้วเขาก็ค่ำๆแล้วเขาก็เข้าบ้านแล้ว มาดูตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ที่เขาต่อ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตัดแกน ตัดตรงกลางเลย เนี่ย มันก็ไม่ได้ตรงนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า งานต่อนะ เราจะไปเอาเป๊ะๆเหมือนที่ มันเป็นงานศูนย์เลย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากเป๊ะเลยก็คือซื้อของศูนย์มาใส่ครับ มันเป็นเพลาชิ้นเดียวครับ แต่ถ้าเป็นงานต่อนะ เราจะเอาเป๊ะๆเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก นอกจากว่าจะต่อให้มันใหญ่ครับ แล้วก็กลึงออกมันถึงจะเป๊ะ แต่ถ้าใช้เหล็กเท่ากันมาต่อ มันก็ยังไงมันก็ไม่เป๊ะหรอก มันก็จะมีแกว่งบ้างแหละ เพลาตัวนี้ขาด แทบจะว่าเป็นเรื่องปกติเลยก็ว่าได้ ถ้าขาดนะ เราจะเอาอะไรกับงานต่อไม่ได้ครับ ขึ้นอยู่ที่การใช้งานบางทีข้าวติดคอแล้วเรากระชากครับ เราคลายคอเรากระชาก กระชากปั๊บก็ขาดทันที ขึ้นอยู่ที่การใช้งานด้วยครับ เขาไม่ได้เจียให้เลย ก็คันนี้ก็มีคอสปริงครับที่ทำเพิ่ม คอสปริงแต่ละช่างเขาก็ทำไม่เหมือนกันนะครับฉบับใครฉบับมัน บางทีก็มีอะไรก็จับใส่จับใส่ครับ save งบ คันนี้มี ตกแต่งเพิ่มคือเอาไปล้าง ร่องสายพานครับจากร่อง B จากร่อง B ก็ไปล้างมาให้ร่อง C มันเข้าได้ครับ อันนี้คือสายพานร่อง C นะสายพานตู้ เราจะลองสวมดู นี่ครับ ร่อง C ก็ยืดอายุการใช้งานได้อีกหนึ่งระดับเลยแหละ แต่สำหรับผมผมคิดว่าร่อง C นี่ก็ ดีแหละ เกินพอละ เอาไปใส่ร่องคู่ผมว่ามันก็เกินกำลังไปนะถ้าใส่ร่องคู่ ความคิดผมนะ แต่ถามว่ามันดีไหมแบบไหนดีกว่าสองร่องสองร่องสองเส้นดีกว่าอยู่แล้วครับ อายุการใช้งานยาวนานกว่า แต่ว่า มันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นก็หลายพันอยู่นะ ถ้าจะ save งบก็แนะนำเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ เอาไปล้างร่องครับ เป็นร่อง C ล้างก็บนล่างครับล้างตัวบนด้วยล้างตัวล่างด้วย จับบาดมือนะ
ยังไม่ใช่ชัดหรอก
70 พลัด ไม่ใช่อุ้มครับคันนี้เป็นกระสอบ
ร่างไงรู้ ไม่จะวิ่งแทงแล้ว
โอ้ช่างลิ้นผสมสีไม่ผ่านเลยเหรอ
จริงเหรอ
<laughs> ผสมสีไม่เหมือนเลยเหรอ <laughs> ช่างงานเยอะครับ
ยศไอ้ฮะ
ช่างคนเดียว
เกิดเป็นไง ไอ้เจ๊ขึ้นแล้วนะ
ช่างคนเดียวทำหลายอย่างครับ
โอ้น้ำมันยศเองเลื่อนนี่มันคนนี้มันเลื่อนพื้นมานี่
คันนี้ก็น่าขยายปากกันแหละ
โอ้
มีกลางไงมีกลางเลย เปลี่ยนพื้นสิ
ไอ้ก็เปลี่ยนฮะรางกระจกจะไปเฮาเตียให้ดิ้งบัวนาวะไอ้จะติดเราเซตาไอ้
จะเสร็จไหมรถเกี่ยวเขาเนี่ยทำหลายอย่างเนี่ย
เสร็จครับเสร็จครับ
เสร็จครับ
เสร็จแน่นอนปีนี้เสร็จไม่ได้เกี่ยว
<laughs> เสร็จทันอัดฟางแน่นอน
เสร็จแน่นอนครับเสร็จเลยแหละไม่เสร็จไม่ได้เกี่ยวเลย
เป็นแน่ไม่ได้เกี่ยว
มองแอ เรียนรางจะไม่ก็ทางรางจะไปโอ้ยเบอร์เอง
คันนี้ก็ขยายปากกันเหรอพี่
ครับขยายปากแต่งเต็มหมดเลยครับ
คันนี้แต่งเต็ม ปากชุบเลด <laughs> ปากเลด
แท็กเลนครับแท็กเลนแป้งทอด
แท็กเลดแท็กใส่ล้อแม็กอีก
ครับผม แต่งติดตาอยู่แล้ว
สเตอร์นี่มันกี่ฟันมันใหญ่จังเลย เพลานี้ก็น่าจะเป็นเพลางานตลาด
ยีเกียงตรงละมงรางเขาเตี้ยกับบึ้น ดูตัวแรกดูตัวเตี้ยนะ สวัสดิ์รถนะ เนี่ยตาออกเบ็ดนี่
ไอ้นี่มันสเตอร์นี่มันสเตอร์อยู่ข้างเลย
ดูตรงลูกเบี้ยวเลย
อยู่ข้างล่างไงข้างนอกไง
นี่มันนี่อยู่ตรงนี้
ของผมเดิม22
เดิม22นี่เนี่ย
ไอ้นี่ตัวไหน20ไม่ใช่ป่ะผมนับได้20เท่าไหร่หรือ18วะ
อ๋อแสดงว่าไอ้93ที่รอบมันจัดเพราะไอ้ตัวนี้เขาไอ้ปรับปรุงมาแล้วงั้น
เพราะแต่จะใส่ใหญ่มันใหญ่ไงดูมันเล็กกว่าของผมอีก
แสดงว่ารอบ22เท่ากับรอบของพี่ตอนนี้เลยปัจจุบัน แสดงว่า93มันค้นพบหลังผมแน่นอนผมค้นพบก่อน
เย้
เพราะผมทำ22ใส่ก่อน93มีเพิ่งมีมาเมื่อวานเมื่อก่อนเอง ผมใส่22ในตั้งแต่พ.ศ. 59แล้ว
59อ่ะ
ไอ้ 93นี่มีพ.ศ.
93 เปิ
60
ดตัว63
เอ้ย63ผมค้นพบตั้งแต่59แล้ว
ฝันเห็นวะ
อ๋อมีผีมาเข้าฝันครับผีบอกสตูผีบอก ไม่น่าหรอกสงสัยแต่พี่ไม่เคยไปนับฟันดูไงว่า93รอบมันจัดรอบมันจัด
แต่ตัวในมันใหญ่ไงนู่นตัวในมันใหญ่ด้วย
ใหญ่มันใหญ่ทั้ง3ตัวไม่ใช่ป่ะ
ครับไอ้นี่ก็ใหญ่ใหญ่หมดเลย นี่แหละถ้าผมว่าจะเปลี่ยน
ใหญ่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ไง ไอ้ตัวเนี้ยใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่
วงมันนะ
ใช่ แต่ก็ไม่เคยนับฟันนะแต่รู้สึกว่าใหญ่อันนี้คือเปลี่ยนแล้วใช่ไหมนี่
อันนี้ของเดิมเลยนี่
ใช่บ่
ของเดิมเลยครับนี่ แต่ตัวนี้ของโอช่างลินที่ผลิตใส่ปีที่แล้ว
ใช่ป่ะ <laughs>
เกี่ยวดีก็เลยเขาตามมากลางปีเลย
เดี๋ยวถ้า พี่เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนใส่ของรุ่นไหนทำไมมันไม่เหมือนยังไงมันเหมือนยังอยู่เดิมๆเลยเนี่ย
ถ้าผมเปลี่ยนแล้วครับผมจะตัดต่อใช้สเตอร์ใหญ่โซ่เบอร์ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก โซ่เบอร์60เบอร์50ก็ได้
ของเดิมมันกี่ฟันนะไม่เคยนับเลย
ต้องไปดูรถของผมเองครับเนี่ยถึงจะเข้าใจ
<laughs> เราไปอยู่ในโกดัง ไกลใครวะ
รถยังอยู่ในถ้ำเลยครับ
<laughs> รถช่างอยู่ในถ้ำ
ยังไม่ได้ไปปลูกออกมาเลย
เดี๋ยวนับฟันก่อน 1 2 3 4เริ่มจากตัวนี้นะ1โอ้ยมืดครับมืด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45มา45ครับตัวนี้ ในของเดิมอยู่ไหนฮะ45
ของเดิมก็อยู่ในปากครับโอ้ยอยู่ในเกลียวถอดออกไปแล้ว
ยัง
นี่อยู่ในนั่นแหละ
นี่มีไหม นี่ดิ เดิมเอง
นี่ครับของเดิม
อ้าวนับมั้ง
เท่ากันเท่ากันคันนั้นแหละคันนั้นก็เดิมเหมือนกันมันจะแตกต่างแต่ตัวขับมันน่ะ
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
ถ้าจำไม่ผิด 30เท่าไหร่วะ 31 บ่
29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45พอกัน
เท่ากัน แต่รถผมเองผมใส่40เลย ถ้าไม่40ก็45บ่40น่าจะ40ถ้าจำไม่ผิดอันนี้47บ่
45
45ของผม40
ถ้านับไม่ลงนะได้45
ของผมจะเล็กอยู่ประมาณนี้ เท่ารถใหญ่เนี่ย
ไม่ได้เอา
เท่ารถเกี่ยวใหญ่อะ ทีนี้ว่าจะลองทำโบสองโลกดูก่อน
นั่น
ทำเล่นๆ
เล่นเล่นมันจะเล่นทั้งปีนะมันจะเล่นจนสุดเสร็จงานนะวะ
ก็ทำเล่นไงไม่ได้ทำจริงไง
เออ
ถ้าทำจริงก็คงจะครั้งเดียวได้เลยแหละแต่ที่ทำเล่นไงมันเผื่อมีรอบสองรอบสามอีก
ครับ <laughs> เล่น เล่นจนสดข้าวอ่ะ
เล่นจนเข้าหมด
อ่ะฝากตรงทางการติดต่อหน่อย เอาเบอร์โทรหน่อย
ก็ ฝากไว้หน่อยครับไม่ต้องเข้ามาเยอะครับผมทำไม่ทัน เข้ามาน้อยๆปีนี้เอาแค่นี้พอ
ก็คือปีนี้ไม่ต้องมาละ
ครับปีนี้ไม่ต้องมาแล้ว ถ้าจะติดต่อก็ต้องปีหน้าครับต้องติดต่อแต่แค่เข้าเสร็จเลยครับเพราะว่าคิวมันเยอะ
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
เอาเบอร์โทรก็084 อยาก4โทรมาครับผม
นั่น
084833ครับ2978
ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปเอาเด้อ ผมก็
อ๋อไป search ใน Google ได้อยู่ครับ
search ว่า
โอ้ถูกกฎหมายอยู่
<laughs> ไม่ใช่อีสานใต้ใช่ไหมอูเถื่อน
ครับผม
โอ้ยพลาดพิงอีกแล้ว
วันนี้เท่าแก่ไม่อยู่ครับอยู่แต่ลูกน้อง พูดกวนตีนหน่อย
จำหน้าไว้ดีนะ เจอข้างนอกก็ดักทุบได้ครับ
เจอนอกก็ดักเลยครับ ดักให้ผมทุบ
ไปสำหรับคลิปนี้ก็เบิร์ดคัมซีบอลครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ